เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลานะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวง่ามนะครับ เป็นง่ามอัคคีนะครับ ตัว ใช้ดีที่สุดนะครับ ในวงการยิงปลานะครับ ก็ตอนนี้ก็มีของเลียนแบบเข้ามานะครับ ตั้งชื่อง่ามอัคคีกันเยอะแยะนะครับ ก็ของแท้ก็มีจากที่ผมที่เดียวนะครับ ที่ต้นแบบที่ทำนะครับ ก็ดูงานนะครับ สวยๆเนียนๆนะครับ แต่ตัวนี้สีแดงยอดฮิตนะครับ กับสายคล้องมือนะครับ ทั้งชุดจะไปเป็นสายคล้องมือแล้วก็มียางให้นะครับ5 มิล 1 6 มิล 1นะครับ ยางมัดแบบนี้นะครับ ก็จะใส่ง่าม ใส่แขนนะครับ ตัวนี้ สามารถรูดได้นะครับ รูดนะครับ ของแท้ต้องเป็นสายแบบนี้นะครับ ครับ สายรูดแบบนี้นะครับนี่รูดได้นะครับ ก็ ทำให้มันพอดีนะครับ อันนี้ก็สามารถรูดได้นะครับ ถ้ามันแขนเล็กแขนใหญ่นะครับ นี่ครับ วิธีจับง่ามนะครับ ก็หลายท่านยังจับไม่เป็นนะครับ วิธีจับง่ามจับแบบนี้นะครับง่ามอัคคีนะครับ ถ้าเป็นง่ามอื่นๆทั่วไปก็จะจับแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ที่ใส่ยางนะครับ ก็จับยางมานะครับ ยืด ให้มันเล็กๆนะครับ กดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ สองข้างเลย ครับ ก็ อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งดึงนะครับ ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ จัดเรียงให้มันตรงก่อน นะครับ เรียงให้มันตรงแล้วก็ดึงนะครับ จะได้ตรงแบบนี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะโค้งแบบนี้นะครับ เอาไว้ตรงนี้บางท่านก็เอาไว้บนไว้ล่างนะครับ ตรงนี้ใช้เชือกอย่างดีนะครับ ผมมัดให้นะครับ ทำเองมัดเองนะครับ ล็อกลูกปืนนะครับ ก็ วิธี เลื่อนยางนะครับ ก็ดึงตัวนี้ลงมานะครับ ขยับระยะหาระยะนะครับ ระยะที่เราใช้นะครับ ก็ขยับตรงนี้นะครับ ถ้ามันเกิดเป็นแผลเป็นรอยฉีกขาดแล้วก็สามารถขยับลูกปืนขึ้นไป ได้อีกนะครับ ตอนนี้ก็จะมีสีนะครับ สีเหลืองนะครับอันนี้ สวยๆเลยนะครับ สีเหลืองนะครับ ก็จะเป็นสีเขียวนะครับ สีเขียวที่ทำแบบนี้ครับ เพื่อนะครับ จับกระชับมือนะครับ บังคับง่ามให้อยู่ในองศานะครับ ที่เราจะยิงนะครับ นี่ครับง่ามจะไม่บิดไม่เบี้ยวนะครับ คือกำแบบนี้ก็คือ ได้ฉากได้องศานะครับ การเล็งก็ เล็งตรงนี้นะครับ ตามที่ผมบอกในคลิปนะครับ ก็ส่วนมากก็จะไม่เล็งนะครับ มองเป้าแล้วยิงเลยนะครับ จับง่ามลักษณะนี้นะครับ การพัน นี่ครับมันจะช่วยให้เรายืดยางนะครับ ได้ง่ายนะครับ ยาง6มิลยางแข็งๆนะครับ ถ้าจับง่ามตัวนี้แล้วจะช่วยให้เรายืดยางแข็งๆได้ดีนะครับควบคุมลูกดอก ควบคุมทิศทางของกระสุนออกไปได้ดีนะครับ ก็สามารถเลือกได้นะครับ จัดใส่รอก ยอดฮิตนะครับ ยอดฮิตก็จะเป็น ง่ามแดงรอกแดงนะครับนี่ครับ ง่ามแดงรอกแดงนะครับ ยอดฮิตนะครับ ผมจะใช้อยู่สองสีตามคลิปนะครับ จะใช้สีนะครับ ก็ สามารถเลือกได้นะครับ ส่วนยอดฮิตจะเป็นสีแดง เลือกจะเป็น นี่ครับ สีบีกันนะครับ กับสีเหลืองนะครับ สีบีกันกับสีเขียวนะครับ ก็ท่านใดจะเอาสีอื่นนะครับ ก็แจ้งผมนะครับ ล่วงหน้านะครับ จะได้ สั่งสีทำให้สีให้ใหม่นะครับ ก็ถ้าสีแดงก็ จะพร้อมส่งนะครับ ก็จะมีพร้อมส่งเลยส่วนมากจะเน้นสีแดงนะครับ ก็เป็นสีสองสีนี้ก็จัดชุดได้นะครับ สีเขียวแดง สี เหลืองแดงนะครับ แบบนี้ได้หมดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เอาง่ามนะครับ แยกขายนะครับ แยกขายทุกชิ้นนะครับ ที่เห็นลงในชุดในอะไรนะครับ ผม แยกขายทุกชิ้นนะครับ ก็ หลายๆท่านทักเข้ามานะครับ ว่า ดูคลิปแล้วก็ ทักเข้ามานะว่า ขายไหมครับ ขายไหมครับ ก็ อยากให้นานาดูหลายๆคลิปนะครับ ก็ขายนะครับ ขายสินค้าทุกชิ้นนะครับ ส่วนมากผมจะเน้นไปทาง ยิงปลาให้ชมนะครับ เน้นผลงานนะครับ เน้นใช้งานจริงนะครับ ให้ชมกันนะครับ ส่วนสินค้าก็จะลงเรื่อยๆนะครับ หน้าเพจนะครับ ก็ลงหลายๆรูปนะครับ ในโพสต์เดียวนะครับ ก็สนใจก็ทักมาที่เพจนะครับ เสี่ยแม็กหนังสติ๊กยิงปลาหรือว่าแอดไลน์นะครับ เบอร์ 0823656215 นะครับ แอดไลน์มาเบอร์นี้นะครับสำหรับท่านที่ สนใจนะครับ บางทีผมอาจจะตอบคอมเมนต์ไม่ครบนะครับ เข้าไปดูช้านะครับ ก็ ทักข้อความเพจเข้ามาก็ได้นะครับ ทักข้อความเพจเข้ามาหรือว่าจะแอดไลน์มา หรือว่าโทรมานะครับ ก็สนใจผมอาจจะไปตอบ ช้านะครับ หลายวันบางทีก็เป็นหลายวันบางทีก็รวดเร็วนะครับ ก็นี่ครับสวยๆครับสวยทุกตัวงานเนียนทุกตัวนะครับ ดูรูนะครับ ดูสวยๆเลยเนียนๆนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ